สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ดูพระกับบูนสามวานะครับ ก็นำท่านชมพระกรุอีกเหมือนกันนะครับ เป็นพระกรุวัดราชนัดดานะครับ ที่อยู่ฝั่งพระนครนะครับ ใกล้ๆกับป้อมมหาการ ท่านคงพอจะนึกออกนะครับ พระกรุชุดนี้นะครับ ก็แตกกุเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เนื่องจากได้มีรถบรรทุกที่ขนวัสดุหรือว่าบูรณะ รถบรรทุกที่ใช้ในการบูรณะที่ใช้งานในการบูรณะปฏิสังขรณ์โลหะปราสาทนะครับ ก็มีคนงานต้องขับรถเข้าๆออกๆเนี่ยได้เกิดชนเจดีย์เก่าของวัดเนี่ยด้านท้ายวัดเนี่ยนะครับ แตกหักให้พังลงมานะครับ แล้วก็ได้มีพระกรุชุดนี้ได้แตกกุออกมานะครับ ก็มีประชาชนเนี่ยเข้าไปคุยเขี่ยหาพระกันใหญ่เลยนะครับ ทางวัดก็เลยให้มีการเปิดกุอย่างเป็นทางการ แล้วก็นำพระชุดนี้เข้ามาเก็บรักษาไว้นะครับ แล้วก็นำออกให้เช่าบูชาต่อไปเพื่อเป็นรายได้ของวัดนะครับ พระกรุชุดนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะบรรจุไว้ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เพราะว่ามีการบูรณะวัดเนี่ยตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีการสร้างพระพิมพ์ต่างๆเนี่ยเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาบรรจุไว้ เพื่อให้ลูกให้หลานเนี่ยได้กราบไหว้เคารพบูชาหรือได้นำมาหาปัจจัยให้ทางวัดเนี่ยหาปัจจัยหารายได้เข้าวัดต่อไปนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆที่คนโบราณเนี่ยได้สืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยก็เป็นจะจะจะได้โชคดีที่เห็นพระเนี่ยเป็นพุทธศิลป์ในยุคของรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็เนื้อหาของพระเป็นอย่างไรนะครับ พระชุดนี้ก็เป็นพระดินเผานะครับ ซึ่งเห็นไหมครับมีคราบกุอยู่พอสมควรเลยนะครับ มีคราบดินต่างๆเนี่ยต่างๆ แล้วก็มีพุทธศิลป์ของพระเนี่ยอ่อนช้อยนะครับ เป็นมีเป็นคล้ายๆพระประจำวันเหมือนกันนะครับ มีทั้งปางถวายเนตรนะครับวันอาทิตย์ ปางปางสะดุ้งมารนะครับ ปกโพสะดุ้งมาร แล้วก็ปางสมาธินะครับ ซุ้มก่อสมาธิ แล้วก็มีปางนาคปกเล็กนะครับ เป็นพระสะดุ้งกลับด้วยนะครับ หรือเป็นพระสมาธิก็มองไม่ชัดนักนะครับ เป็นน่าจะเป็นสมาธินาคปก แล้วก็มีนาคปกพิมพ์นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาของพระเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหยาบนะครับ มีกรวดทรายแล้วก็มี มี มีแร่มีเหมือนทองเกล็ดทองทองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาส่องเนื้อพระกันนะครับ พระชุดนี้ก็ยังราคาไม่สูงนะครับหลักร้อยไปปลาย ถึงหลักพันต้น หลักร้อยไปปลายนะฮะส่วนใหญ่ เนี่ยนะครับ คราบเห็นไหมฮะและคราบดิน คราบกรุเนี่ยยังปกคลุม อยู่อย่างแน่นทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นพระพิมพ์ประจำวันนะครับ อันนี้ดูง่ายนะฮะมีคราบดิน แต่พระชุดนี้ก็มีของปลอมนะครับเคยเห็น เคยเห็นว่าของปลอมแต่ลักษณะของของปลอมเนี่ย จะ ดูสดใหม่แล้วก็ดูแข็งกระด้างนะครับ ผมเคยแต่ก่อนนี้ผมก็ยังไม่ไม่รู้จักก็ เจอพระตามกองกองเนี่ยก็เก็บเก็บมาเอา นึกว่านึกว่าใช่นะครับดูรูปนึกว่าใช่ ตอนเราเพราะเราเคยเห็นแต่ในรูปใช่ไหมครับตอนแต่ก่อนเนี้ย ลงหนังสือว่าพระกุวรนดาแล้วเห็นแต่ในรูปแล้วก็ไปเจอใน ในกองหรือเจอสนามฟลุกๆเนี่ยก็ไปเช่ามา ก็ปรากฏว่าไม่แท้นะครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมฮะมีหน้าตาพริ้มๆนะครับ องค์นี้มีหน้ามีตา เห็นไหมมีหน้ามีตาทีเดียวเลยนะครับแล้วก็มีคราบดินคราบลาลักอันนี้ อันนี้พอที่จะเป็นครูในการดูพระเนื้อดินยุค ที่เก่ากว่านี้ต่อไปได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเก่าทีเดียว เนี่ยคราบลาลัก ขึ้นแล้วนะครับ พระองค์นี้ก็น่าจะชุด ร้อยกว่าปีแล้วนะครับน่าจะร้อยกว่าปี นะครับ ดู มีหน้ามีตานะฮะมีปกโพรายละเอียดสวยงามนะครับเป็นการแกะของ ช่างยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับผมผม ดูจากพุทธศิลป์ตามความเข้าใจของผมเองนะครับ แล้วก็รอยตัดเนี่ยเห็นไหมฮะมีรอยตัด เป็นการกดมือนะครับ องค์นี้ก็เคยไปหลงสื่อแล้วนะครับมีสติ๊กเกอร์ติดด้วย แต่ก่อนก็หลักร้อยต้นๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มขยับมาเป็นหลักร้อยปลาย อีกหน่อยก็อาจจะเป็นหลักพันก็ได้นะครับแต่จริงๆพระชุดนี้ก็ ก็มีการ มีการนิยมมานานแล้วนะครับมีการที่จะแนะนำลงหนังสือมาหลายครั้งหลายหนแล้วนะครับองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สององค์เนี้ย จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ซึ่งพิมพ์นี้ผมว่าก็มีความสวยงาม น่า ขึ้นคอได้เลยนะครับหน้าตายังพริมๆแล้วก็รายละเอียดของ รายละเอียดของฐานพระนี่ก็สวยงามนะครับมีฐานพระอาทิตย์ องค์นี้ศิลปะน่าจะ ชุดวัดราชนัดดาศิลปะจะละเอียดกว่านะครับ ของวัดบางสะแก นอก องค์นี้ก็สวยนะครับ มีฐานพระอาทิตย์เหมือนพระยุครัตนะนะ ถ้าท่าน ดูพระบูชายุครัตนะนะครับก็ อันนี้เป็น เป็นพระพุทธศิลป์ของยุครัตนโกสินทร์เลยนะครับ คาบดินองค์นี้คาบดินเยอะหน่อยแต่จริงๆพระองค์นี้ถ้า คมชัดสวยไม่มีคราบดินเนี่ย พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่สวยงามทีเดียวนะครับเพราะรายราย รายละเอียดเนี่ยมีเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมมีมือ ที่มือเนี่ยมีรอยซ้อนทับกัน นะครับ เนี่ยมีหน้ามีตาทีเดียวเหมือนกันนะครับส่องดูแล้วมีหน้ามีตา อันนี้ผมตั้งชื่อเอง พิมพ์ซุ้มกอสมาธิ เหมือนกับพิมพ์ซุ้มกอเหมือนกันนะฮะ นะครับองค์นี้ก็ สวยงามทีเดียวนะครับ มีรอยมือกดนะครับก็เป็นพระ พระทำมือแน่นอนนะครับยุคนั้นยังไม่มีเครื่อง ก็น่าจะเป็นยุคที่ใกล้เคียงกับพระกรุ วัดลิงขบซึ่งวัดลิงขบเนี่ยผมว่าตอนนี้ก็ ราคาขยับไปหลักพันต้นแล้วนะครับ ซึ่งเนื่องจากความชัดเจนสวยงามของวัดลิงขบก็เป็นพระที่ขนาดกระทัดรัดน่าใช้กำลังดี แต่ว่าพระกุวัดราชนัดดาเนี่ย มีพิมพ์จิ๋วๆอย่างนี้ด้วยนะครับเห็นไหม องค์ที่ชัดก็มีองค์ไม่ชัดก็มีนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็น เป็นสมาธิ น่าจะเป็นสมาธิขัดสมาธิเพชรด้วยนะเห็นไหมฮะเป็นการขัดสมาธิเพชร องค์นี้พิมพ์เดียวกันเพียงแต่องค์ ทางขวามือเนี่ยจะกดชัดนะครับพิมพ์ชัด องค์ซ้ายมือเนี่ยอาจจะดินอาจจะเหลวส่วนผสมอาจจะเหลวไปหน่อย แล้วก็มีองค์เล็กๆอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นพระนาคปก มีหน้ามีตาทีเดียวเลยนะครับเห็นไหมฮะ หน้าตา หน้าตาพริ้มๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ พระที่สวยงามนะครับ เนื้อหามวลสารก็ ดูไม่ยากนะครับมีกรวดทราย แล้วก็มีคราบลาลัก เป็นพระกรุที่ เราสามารถเช่ามาศึกษานะครับราคาไม่สูงเนี่ย ถ้า นักสะสมที่ ที่ยังมีทุนทรัพย์น้อยหรือนักสะสมที่ยังเป็นเยาวชนเนี่ยผมว่าเราเริ่มเริ่ม เริ่มต้นจากพระกรุที่ราคาไม่แพงก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปในการศึกษาพระ ที่ ที่แพง ที่เก่ากว่านี้นะครับ นะครับวันนี้ก็นำมาให้ท่านชมนะครับ โดยสังเขปนะครับว่าพระกูยุครัตนโกสินทร์เนี่ยมีพระอะไรบ้าง แล้วก็รูปร่าง หน้าตา เนื้อหานะครับเป็นอย่างไร เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ของ เราควรจะต้องศึกษาก่อนสะสมนะครับก่อนที่เราจะไต่ระดับไปพระ พระเก่าๆแพงๆเนี่ยผมว่าเราเราสร้างพื้นฐานในการศึกษาสะสมเนี่ย จากระดับพระที่ไม่แพงนะครับแต่จริงๆแล้วพระราคาเนี่ยเป็นของสมมุติทั้งนั้นนะครับ มันอยู่ที่ความนิยมต่างหากถ้าความนิยมใครนิยมรุ่นไหนไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าเนี่ย ราคาก็แพงขึ้นมาได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น พระเนี่ยเราดูที่เนื้อหาคุณค่าประวัติศาสตร์แล้วก็พุทธศิลป์นะครับ ศึกษาไว้ เป็นความรู้นะครับแล้วเราก็จะเล่นพระอย่างถูกทางต่อไปวันนี้บุญสามวาขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ